1 2 3หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
24 เมษายน 2566 ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้
พูดกันไม่รอด หรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใดเป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะครับ
เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
วันนี้ตลาดเซ็ตติดลบ 6.74 ครับอยู่ที่ 1558.36 แนวรับจะเป็นตรงนี้เลยนี่ 1548.98 ครับถ้าหลุดก็จะเป็น 1518 1518.66 ครับแนวต้านจะเป็นตรงนี้
18.66
1571.71 ครับน่าจะไปไม่ได้เพราะว่าวอลลุ่มไม่มีนะครับ
แล้วก็ชี้ลงด้วยตรงนี้
ไปดูเซ็ต50นิดนึงเซ็ต50ตัวนี้เซ็ต50ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดลบ 5.00 ครับอยู่ที่ 938.50 ก้อนนี้ก็เสี่ยงลงกันแนวรับจะอยู่ที่ 931.83 ครับน่าจะประมาณนี้ครับแล้วก็แนวต้านจะเป็นเส้นนี้ครับ 950 เนาะ
.16
950.16 ครับกลับไป time frame 15 นาทีตามรูปแบบของซิ่งดีฤทัยนะครับเซ็ต50 time frame 15 นาทีดูดีๆนะครับตัวที่1ครับตัวนี้ run trend มานานแล้วนะครับแล้วก็ยังเดินทางอยู่ก็คือ TTB
TTB ราคา 1.49 บาท บวก 7 สตางค์ค่ะ
เปิดตลาดแท่งนี้ใช่ไหมแล้วก็ดันขึ้นไปเลยครับสูงสุดที่
ค่ะ
1.49 volume ทยอยเข้านะครับแต่ว่าถ้าตัวที่น่าสนใจรู้เปล่าว่า
Wallet
warrant น่าสนใจมากกว่านะครับโอเคไปดู time frame day ครับ time frame day ของเขาจะเป็นอย่างนี้ครับลูกสังเกตนะขึ้นแท่งเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ขึ้นแท่งตรงนี้กับตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวซูมให้ดูก็ได้ฟืบนี่ขึ้นแท่งตรงนี้กับตรงนี้ขึ้นแท่งเหมือนกันไหมลูก
ขึ้นแท่งเหมือนกัน
ขึ้นแท่งเสร็จแล้วทำอะไรต่อ
ไซด์เวย์
sideway sideway ไปไม่ไหวนะครับ volume น้อยลงก็เทนะครับก็ฝากเพื่อนพิจารณาแต่ว่าแท่ง volume ตรงนี้น่าสนใจนะครับสำหรับ TTB ครับ
TTB เป็นหุ้นเทรนขาขึ้น เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจการเงิน ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value รายอยู่ที่ 1,552 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1.45 บาท แนวต้าน 1.50 บาท ถ้าทะลุได้จะเป็น 1.55 บาท ค่ะ แล้วก็ TTB อยู่ในโซน Overbought ด้วย
โอเคครับตัวต่อไปครับ กันกุล
กันกุลราคา 4 บาท 4 สตางค์บวก
กับ 15 นาที
6 สตางค์ค่ะ
อันนี้มี volume เข้าเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาอยากได้ปันผลของกันกุล
ค่ะ
ที่ลูกจำได้เปล่าวะที่เราคุยไว้วันนั้นที่กันกุลติดสแกนวันที่21นะ
อ๋อ
เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ 28ครับ
18หรือเปล่าใช่
แล้วก็ดันขึ้นมาตามแนวรับแนวต้านของเราเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็ยังออกทรง sideway นะครับแต่ว่ามี volume ปิดท้ายตลาดก็น่าสนใจเหมือนกันว่า เขาแจก ปันผลเนาะ
วันที่แจกปันผลวันที่ 26 เมษายน
26ก็คือวัน
พุธ
พุธ คนก็เลยสนใจปันผลเพราะว่าเขาให้ปันผลถือว่าโอเคอยู่นะ
ค่ะ
ครับแต่นี้ก็ภาพรวมก็ยังถือว่า sideway นะครับนี่ก็ volume ก็ยังถือว่าไม่เยอะต้องรอไปเบรกที่นี่ก่อน ตรงนี้ 4.20 นะ
ค่ะ
ถึงจะเดินทางต่อนะครับสำหรับกันกุลครับ
กันกุลเป็นหุ้นไซด์เวย์เป็นหุ้นเกี่ยวกับทรัพยากร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 941 ล้านบาทค่ะ
แนวรับ
แนวรับ 3 บาท 96 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 12 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 20 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปเลยเนาะ
ค่ะ
ตัวต่อไปก็คือ BM
BM ราคา 4 บาท 42 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เหมือนจะติดสแกนเราวันก่อนนะใช่ไหม
ค่ะ
แต่ว่าหุ้นสไตล์นี้ก็เล่นในกรอบได้นะครับเพื่อนๆก็กรอบล่างจะเป็น ทำเป็น15นาทีนะครับกรอบล่างจะเป็นนี้ 4.34 เนาะกรอบบนจะเป็น 4.46 นะครับถ้าลงมาแถว 4.34 ก็น่าเข้าอยู่นะ
ค่ะ
วอลลุ่มก็เขียวทยอยเข้าครับไปดู Time Frame Day ของ BM ก็จะเป็นแบบนี้ครับ กำลัง rebound กลับตัวนะครับ volume ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ BM ถ้าเบรกตรงนี้ 4.46 ได้นะครับ ก็ลุ้นไปต่อนะครับไปต่อแถวๆนี้ครับ 4.66 ครับ 50 ก่อนเนาะ
ค่ะ
เบรก 50 ก่อนครับ
BM เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายเดือนอยู่ที่ 28 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 36 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 46 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 50 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไป BVG
BVG ราคา 7 บาท 5 สตางค์ ติดลบ 5 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เหมือนจะเป็น IPO ลงตลาดใหม่ป่ะ ก็คือลงมาสุดๆแล้วใช่ไหมแล้ว
ใช่ค่ะ
มายืนไซด์เวย์อยู่ตรง 6.85 ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับมี volume เขียวท้ายตลาดตรงนี้ก็น่าจะเล่นสั้นได้นะ แต่ว่ามันหุ้นมันเป็นทรงขาลงใช่ไหม
มันจะ sideway down
เหรอพ่อดู time frame day จะเป็น sideway ครับ sideway down ครับ sideway up แล้วก็ down ขึ้นมา up and down รับจะเป็น 6.85 ตรงนี้นะครับถ้าเบรก
จุดสูงสุดอยู่เท่าไหร่
ตรงนี้ถ้าเบรก8.15 ได้ก็ลุ้นไปต่อเหมือนกันนะครับ
815เป็นจุด high แล้ว
จุด high เหรอ
ใช่
มันต้องเบรกตรงนี้ก่อน ตัวนี้ 705 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเบรก730 ให้ได้ก่อนนะครับ
โอเค
ครับ
BVG เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับเทคโนโลยี ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 43 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 6 บาท 85 สตางค์ แนวต้าน 7 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 7 บาท 30 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปเลยนะ
ค่ะ
ECF ครับ
ECF ราคา 1 บาท 45 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ
เนี่ยพอซูมให้ดูปึ๊บมาเดี๋ยวเผื่อเพื่อนพี่เพื่อนๆอยากดู ชัดๆนี่ไงแต่ไปดู time frame day ไม่ได้นะ volume ทยอยเข้าครับท้ายตลาดก็น่าสนใจเหมือนกันแนวรับแนวต้านตามนี้นะครับไปดู time frame day ของเขานิดนึงนะครับของ ECF นิดนึง ก็คือทิ้งลงมาเยอะแล้วก็ลุ้นเดินทางลุ้นไปต่อเหมือนกันแต่ว่าทรงออกโค้งๆเนาะ time frame day นะแต่ว่ามี volume เข้าตรงนี้ครับวันที่ 21 นะครับ volume เท่าไหร่ ลูกรู้ไหม volume เท่าไหร่ เดี๋ยวพ่อเปิดไปดูให้ปุ๊บพอเตรียมมาแล้วปุ๊บใน volume ตัวนี้ ของ ECF นะ นี่ตรงนี้ มันมี volume เข้า 25 ล้านนะ แล้วก็เป็นซื้อเข้า 24 ขายออกเท่าไหร่
1
แล้วมี NVDR ด้วย 26 ล้าน ใช่ไหม
โอเค
นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ ECF ครับ
ECF เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุปโภคบริโภค ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 37 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 1 บาท 41 สตางค์ แนวต้าน 1 บาท 48 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 1 บาท 56 สตางค์ค่ะ
ต้องเบรกตรงนี้ 1.48 ให้ได้ก่อนนะ ถ้าเบรกจุด48
ค่ะ
ได้ก็ลุ้นไปต่อครับเพื่อนๆครับ ตัวต่อไปครับ EKH เดี๋ยวนี้ทรงสวยนะ
EKH ราคา 8 บาท 30 สตางค์ บวก 10 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้ก็ sideway แล้วก็ sideway up เตรียมตัว rebound กลับขึ้นไปนะครับ อย่างที่พ่อบอกเพื่อนๆแล้วก็มีเขามี warrant ด้วยใช่ไหม
มีค่ะ
warrant ก็น่าสนใจนะครับ ไปดู time frame 15 นาทีครับ ตามรูปแบบของหุ้นซิ่งดีฤทัย สังเกตเห็นว่ามี volume ทยอยเข้านะครับ ตรงนี้ทำให้เขา sideway up ขึ้นไปนะครับ เหตุผลรู้เปล่าเพราะอะไรลูก
เพราะว่า
เพราะว่าให้ลูกพูดก่อน แนวรับ
EKH เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 33 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 8 บาท 15 สตางค์ แนวต้าน 8 บาท 35 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 8 บาท 45 สตางค์ค่ะ
EKH เขาจะปันผลวันที่ 3 พฤษภานะตามที่พ่ออ่านนะ
ค่ะ
พ่อจำไม่ได้ว่าข่าวจากแหล่งไหนครับ 3 พฤษภาเขาจะปันผลทั้ง ปันผลเป็นหุ้น แล้วก็ปันผลเป็นเงินด้วย0 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ 0.32 ต่อหุ้นนะครับ
โอเค
แล้วก็มีปันผลเป็นหุ้นด้วยก็คือ จะไม่ได้ว่า 40 ต่อ 1 หรือว่า 4 ต่อ 1 เนี่ยนะ ก็ฝากไปเพื่อนไปหาข้อมูลด้วยนะครับสำหรับ EKH ก็ 3 พฤษภาก็น่าจะมีคนทยอยเข้าเก็บนะช่วงนี้ก็เพื่อนๆที่เล่นDay Trade ก็น่าจะ พอลุ้นไปกับ EKH อยู่นะครับ
ค่ะ
สำหรับหุ้นสามัญแล้วก็หุ้น Warrant ด้วยนะครับ ทรงก็แบบนี้ครับ ทรง Time Frame Day นะครับ rebound กลับตัว ถ้าเบรกตรงนี้ได้นะ 8.45 ได้นะ ก็ไปต่อครับสำหรับ
ค่ะ
EKH และ EKH Warrant 1ครับ ตัวต่อไปพ่อพูดเลยนะ ตัวต่อไปก็คือ KTMS เอ้ย ตัวนี้มันติดสแกนเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ KTMS ราคา 4 บาท 18 สตางค์ บวก 14 สตางค์ค่ะ
ก็พ่อบอกลูกแล้วว่าตัวไหนที่มันติดสแกนเราไม่ต้องเอามาลงก็ได้เพราะว่าสมาชิกเราถืออยู่
โอเค
โอเคก็เอาตัวอื่นเรามองอนาคตนะครับ สังเกตเห็นว่ามี volume ทยอยเข้านะครับ แต่ว่ายังถือว่าไม่เยอะ ก็น่าจะพยายามเพื่อจะยืนระยะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่หลุดกรอบตรงนี้นะครับ 4 จุดเท่าไหร่เนี่ย เอาข้างล่างนี้ 4.12 ตรงนี้นะ ถ้าเบรก
ค่ะ
4.26 ได้ก็ลุ้นไปต่อครับ ดู Time Frame Day ของเขาจะเห็นว่าเป็นหุ้นออกทรง sideway sideway แล้วก็ 4.26 อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มา ลุ้นเบรกตรงนี้ ข้างบน
นี่
แต่ว่ายังไกลไปนะ ไกลไปก็มาตรงนี้
ไป
4.30 ครับ ถ้าเบรกได้ก็เอาใกล้ๆก็ 4.26 เนี่ยนะ
ค่ะ
เบรกได้ก็ลุ้นไปต่อครับ volume ถึงจะเห็นนะครับ เมาถึงจะเจอ โอเค
KTMS เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับธุรกิจทางการแพทย์ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี Value Area อยู่ที่ 17 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 10 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 20 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 26 สตางค์ค่ะ แล้วก็ KTMS มีค่ะว่า <coughs> ชวนนักลงทุนร่วมประชุมผู้ถือหุ้น EAGM วันที่ 26 เมษายน แล้วก็พร้อมประกาศเป้ายอดขายเครื่องไตเทียม แล้วก็เปิดหน่วยไตเทียม ข่าวจากข่าวหุ้นค่ะ
นี่สายโรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับ ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
แต่ว่าพ่อดูหุ้นสายโรงพยาบาลมาได้เกิด ใช่ไหม
เนี่ยก็มี EKH เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้โอเค โรงพยาบาลติด2ตัวนะตัวต่อไปครับ
ใช่ค่ะ
KSL ครับจากโรงพยาบาลมาน้ำตาลครับ
KSL ราคา 3 บาท 48 สตางค์บวก 10 สตางค์ค่ะ
ก็อันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่ นี่ก็เปิดโดดขึ้นมาเลยนะเนี่ยใช่ไหมเปิดแล้วโดดขึ้นมาสูงสุดที่
โดดขึ้นมา
3.54 ครับแล้วก็ลงมาปิดที่
54
3.48 ก็ยังถือว่าไม่หลุดนะครับมีวอลลุ่มทยอยเข้าก็เพื่อนๆก็ฝากพิจารณานะครับเพราะว่า KSL นี่เดินทางเยอะแล้วครับนี่ก็ขึ้นไปนะครับถ้าเบรกตรง นี้ไกลไหม เบรกตรงนี้สาย 3.62 ได้นะถึงจะลุ้นไปต่อนะ volume ก็ยังถือว่า sideway สะสมนะครับ ก็เสี่ยงหลุดเหมือนกันต้องดูภาวะตลาดรวมด้วยนะครับแต่ว่าหุ้นน้ำตาลเนี่ยมีข่าวเกี่ยวกับอเมริกา กลุ่มน้ำตาลก็เลยดันขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมานะครับช่วงนี้อาจจะหายไปแล้วนะก็ฝากเพื่อนพิจารณาด้วยนะครับเล่นสั้นได้สำหรับ KSL Time Frame 15 นาทีดูยัง
ดูแล้ว
เอาลูกพูดไปเลยทั้งนั้น
KSL เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ก็คือน้ำตาลนั่นแหละ ภาพรวมบริษัท
นี่ซูมให้ดู
โอเค ภาพรวมบริษัทมี กำไรและมีปันผล
Time Frame Day นะครับเนี่ย
มี value รายได้อยู่ที่ 22 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 3 บาท 40 สตางค์ แนวต้าน 3 บาท 52 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 3 บาท 58 สตางค์ค่ะ
ตัวต่อไปเลยนะ
ค่ะ
ตัวต่อไปก็คือ Sun ไอ้ตัวนี้ติดสแกนเราแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ติดสแกนบ่อยนะยู ครับไปดู
จัน
time frame 15 นาทีครับถือว่า sideway นะอย่างนี้นะ
ใช่
sideway up ขึ้นไปใช่ไหมแล้วดีดขึ้นไปที่
ใช่ค่ะ
4.92 แล้วลงมาปิดที่ 4.84 ครับมี volume แท่งใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ท้ายตลาดเหมือนปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับซันนะครับ
Time frame day
อ๋อมันปิดโดดขึ้นไปแท่งนิดนึงเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
พอเปิดพอซูมดูนิดนึง
ซูมต้องซูม
เนี่ยมันเปิดโดดขึ้นไปตรงนี้นิดนึง ใช่ไหม
ใช่
ก็เลยดูนี่แต่ว่าถ้าเขาเบรกที่ 4.92 ได้นะครับถึงจะลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ ซันครับ
ซันราคา 4 บาท 84 สตางค์บวก 8 สตางค์ค่ะ ซันเป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหาร ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 38 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 4 บาท 76 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 92 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 5 บาท 5 สตางค์ค่ะ
นี่ตัวนี้มัน break high เดิมไปแล้วเนี่ยตรงนี้
นี้
เบรกตรง 4.88 เอ้ยแล้วก็ลงมาแล้วก็มี
88
volume เข้านะครับอันนี้ time frame day นะครับ ขึ้นไปเบรกก็ถือว่า 4.92 นี่ถือว่าเป็น high ของเขานะ
แล้วก็อยู่ในโซน overbought ด้วย
overbought ครับเพราะว่ามีแท่ง volume สีแดง โอ้ย นี่สีแดงทยอยเข้าด้วย เห็นไหม ก็เลยกลายเป็นแบบว่ามีดันขึ้นดันลงอยู่นะครับเพื่อนๆที่เล่นในกรอบน่าจะสนใจนะสำหรับหุ้นแบบนี้นะครับสำหรับ
ค่ะ
สั้นนะครับตัวต่อไปครับ STPI โอ้ลงมาเยอะเลย
STPI ราคา 4 บาท 4 สตางค์บวก 6 สตางค์ค่ะ
อันนี้ออกทรง rebound นะ ต้องไปดูว่า เบรกจุดไหนได้ถึงจะ rebound ได้นะครับสำหรับ STPI ครับ เปิดตลาดก็เป็น sideway down นะ อย่างนี้นะ ใช่ไหมลูก sideway down แล้วก็มี
ใช่ค่ะ
volume เข้าปิดโดดท้ายตลาดนิดหน่อยนะครับ ปิดโดดแล้วอาจจะทิ้งต่อก็ได้ ก็คงต้องฝากดูนะครับว่าถือว่าลงมาเยอะแล้ว จุดนี้ครับลงมาสุดๆที่นี่ ประมาณที่เท่าไหร่เนี่ย12 เมษายนนะ
3.9
12 เมษายน 3.92 ต่ำสุดตรงนี้วันที่ 20 มีนา 3.90 นะครับ ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นหุ้นออกทรงนี้
ค่ะ
ถ้าเบรกตรง 4.16 ได้ครับถึงจะถือว่า rebound กลับตัวชัดเจนนะครับสำหรับ STPI ครับ
STPI เป็นหุ้นไซด์เวย์
volume ไม่เยอะเท่าไหร่
เป็นหุ้นเกี่ยวกับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี Value รายได้อยู่ที่ 3 ล้านบาทค่ะ
แนวรับเลยลูก
แนวรับ 3 บาท 94 สตางค์ แนวต้าน 4 บาท 10 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 4 บาท 16 สตางค์ค่ะ แล้วก็ STPI มีค่ะว่าทุ่ม
มีข่าวด้วยเนี่ยใช่ไหม
1.5 พันล้านบาท ร่วมลงทุนโรงไฟฟ้าในประเทศลาว แล้วก็ขยายกำลังผลิต 600 เมกะวัตต์ วางรายได้ปีนี้มากกว่า 3,000 ล้านบาท ข่าวจากทันหุ้นค่ะ
อ๋อไปลงทุนที่สาธารณรัฐประชาชนลาวนะค
ค่ะ
รับก็ โอเคตัวต่อไป E-Man นะครับตัวนี้
จีแมน ราคา 2 บาท 28 สตางค์ บวก 2 สตางค์ค่ะ
เดี๋ยวไปดู time frame 15 นาทีครับจะเห็นว่ามัน sideway down ลงมานะ ก็ขึ้นไปสูงสุดที่ 2.40 ใช่ไหมครับแล้วก็ลงมาล่างสุดที่ 2.18 แล้วก็ rebound กลับไปที่2 ปิดที่ 2.28 นะครับก็ น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าจะไปยังไงต่อครับดูที่ time frame day ครับเป็นหุ้นออกทรง sideway up นะตรงนี้นะกลับตัวแต่ว่าจุดที่น่าหวั่นๆก็คือตรงนี้ตรงที่เขาอะไร
ขึ้นไป
ตรงที่เขาขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ทิ้งไส้ยาวตรงนี้ครับก็น่ากลัวแล้วก็ sideway สะสมอยู่แต่ว่าถ้าดูตาม ถ้าตีเส้นนะแบบนี้นะก็คือยก low ขึ้นไปนะครับ
ซีแมน เป็นหุ้นไซด์เวย์ เป็นหุ้นเกี่ยวกับสินค้าอุตสาหกรรม ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ 6 ล้านบาทค่ะ แนวรับ 2 บาท 22 สตางค์ แนวต้าน 2 บาท 32 สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น 2 บาท 38 สตางค์ค่ะ
ตัวนี้เล่นในกรอบได้นะครับก็คือล่างกรอบล่างจะเป็น 2.18 นะครับกรอบบนก็จะเป็น ตรงนี้
40
2.40 นะครับแบบนี้ก็น่าจะได้นะครับสำหรับ
โอเค
หุ้นในกรอบครับ EMA นะครับสุดท้ายแล้วครับหมดแล้วลูก
แล้วก็มีหุ้น Big Lot เข้าก็คือ NCL จำนวน 8 ล้านบาท
ไม่เยอะเท่าไหร่
Landa จำนวน 7 ล้านบาท แล้วก็ CIG จำนวน 5 ล้านบาทค่ะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมี เจ้าใหญ่เข้าเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่มีกรอบเท่าไหร่เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็น หุ้นมันหล่นลงมาแล้วมี เขาถัวลงมาครับ
โอเค แล้วก็มีหุ้นติด Cash Balance อีกหนึ่งตัวก็คือ Ready
Ready
ติด Cash Balance ที่1ก็จะติด Cash Balance วันที่
ตั้งแต่วันที่ 24
24 เมษายน แล้วก็จะหลุดวันที่ 12 พฤษภาคมค่ะ
โอเค ไม่มีข่าวแล้วเนาะ
ไม่มีค่ะ
มี โอเคหุ้นซิ่งดีฤทัยครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หัวเราะด้วย